ได้ใส่แต่นี่เนาะ
ฮะ
ซื้ออยู่เขาบางมันนะ
บ่
กาน้ำเด้
ไปซื้อมาในไต
นั่นเหรอ จะมาแต่หลวงเขาบางบ่แม่นเนาะ
บ่ อันนี้ซื้อมาแต่ไตทุกคน ซื้อ แกงใส่ผักแด่ แกงหน่อไม้สดๆหามา กูดงองอีไล่ไป
ไป
นี่
บ่วงเอาไปแล้ววะ
ยัง สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan เนาะมื้อนี้ไปเก็บผักมา ไปหาหน่อมาอีกไปเบิ่งที่ซองตัวย่อยเด้อนี่ได้เฮ็ดขอนข่าวมาจนเต็มเลยมื้อนี้สิแกงใส่หน่อเนาะแล้วก็สิเอาผักนี่แกงใส่หน่อนำทุกคนเฮ็ดแกงหน่อใส่เฮ็ดใส่ผักเนาะแม่เนาะแกงหน่อไม่ไล่เด้อเบิ่งแม่จันไปหาหน่อมาเบิ่งไหมคุณอาอู้กับแม่ไปหาหน่อคุณ นี่ เดี๋ยวน้องอู้จะให้ทุกคนเบิ่งผักที่น้องอู้ได้มา ผักกูดหน่อ
อาลู
ได้บอกหลาย
คือบ่อาลู
ฮัลโหล เดี๋ยวสิอาบน้ำก็ค่อยมาแต่งกินเนาะทุกคน นี่ผักเก็บมักเพชรมาแด่ ผักนี่ซุปบ่แม่
ซุปก็ซุปจ้ะ
ไปซุปตอนแรงบ่
มันก็ได้
ไปซุปตอนแรงเนาะแล้วแกงเสื้อนั้นหน่อยนึง นี่ อัน เฮ็ดค้อนข้าวก็ออกหลายหลายทุกคนไปเบิ่งที่ซองตัวย่อยเดี๋ยวเก็บปลาคักๆนี่ ทุกคน วันนี้สิแกงหน่อใส่ แกงหน่อใส่เฮ็ดเนาะเฮ็ดขอนขาวนี่แล้วก็สิแกงใส่ผักกูดเอาผักกูดแกงใส่น้ำตัวย่อยเคยกินบ่แกงหน่อใส่ผักกูดนี่
บ่เคยจ้ะ
บ่เคยเชื่อแม่นบ่เดี๋ยว
ส่วนหลายได้ผักกูดมาเอาไปซุปอย่างเดียว
ซุปอย่างเดียวเนาะมื้อนี้สิแกงหน่อใส่ผักกูดให้ตัวย่อยกินมื้อนี้ก็ไปเก็บผักกูดกะบรรยากาศกะโอ้ฮ้อนแล้วก็เมื่อยแต่ว่าก็ขึ้นไปฮอดถึงภูเก็บผักยี่หลายกะหายเมื่อยเลยทุกคนเดี๋ยวสิไปปอกหน่อช่วยแม่ก่อน เพราะว่าสิปอกหน่อแล้วก็ไปต้มก่อนต้มมันจะค่อยสิมาเฮ็ดแกงกินเนาะทุกคนเนาะ นี่อันนี้เป็นหน่อพวกเราไปหามาเนาะทุกคนปีนี้ฮะนั่นหน่อนานออกหน่อยนึงเด้อเพราะว่าอัน ปีนี้ฮันฝนมันนานตกนะทุกคนปกติซ้ำนี้นี่อู้หน่อเนาะหน่อเฮียหน่อซ้อนได้หลายละ
หน่อไม้มันดูดงมันออก
แต่ว่ายุคเคียมน้ำสารก็ออกอะเด้คนก็ไม่ห้าม
อันนั้นมันเป็นหน่ออันนั้นดีหน่อไผ่
เนาะ อันนี้เราไปหาหน่อไล่มาเนาะทุกคนหน่อไล่กับหน่อซอสปนกันสิมาแกงกินสวย ได้แกงกินแรงอยู่
<laughs> ใกล้จะแรง
แกงสิฮอตแรงละแกงกินแรงเลย
จบเลยมาขอแรง
จบบ่ละเจ้า
จบอยู่ ช่วงนี้เฮ็ดจังได๋ก็จบได้
ตัวนี้จะย่อยลดหุ่น แม่ว่าจ้อยลงได้บ่
ลงอยู่
ผู้โพดผู้บ่พอเนาะ
ดีกว่ามือนะดีกว่ามือมานะสุดก่อนนี่ตัว
อยู่กับลุงเด่นนี่ท้องต้วยปรุงตลอดเลย
ปรุงน้ำ
ปรุงน้ำปรุงเบียร์
ปรุงน้ำกินน้ำมันแหละ
ปรุงของกินน้ำ
ไปน้ำโรงเรียนบ่มีอด
มีแต่บ่ยาก
มีแต่บ่ยากละ
มีแต่อิ่มเกินไป มื้อคืนนี้กินข้าวกับอัน เออควกแซ่บป้าแซ่บปะ แม่จานมาอยากกินอีกแล้วว่าซั่น
กินบ่อิ่มกินบ่ฮู้อิ่มหั่นนะ แม่ก็โอ๊ยไปซ่อนครัวก็โอ๊ยไปซ่อนนี่เดี๋ยวอิ่มละบ่มันขึ้นฮอตจะกินเอาครัวอยู่
เอลาเมื่อวานนี้นอนโบราณว่าอีแม่ไปยืมด่างอะเนาะ
<laughs> ลาก็ยืมด่างได้ไปกวดครัวกับแม่ดาวเออเอาแม่ กินเงินไปนำ
มันเด้ เมียไปซ้อมมื้อนี้ว่าสิได้บ่หั่น
ได้เลยเนาะ
อีก2-3มื้อนี่ไปได้บ่แม่
ไม่ได้สิบ่ได้
มื้อนี้ก็ยังได้อยู่
ซุ่มตัวน้อยๆมันก็ยื้อ
แม่นเนาะมันใหญ่ไวบ่นั้นบ่แม่
โอ้ยไวกว่าตัวนี้
ใหญ่ไปอยู่โก คือเอาไปสุแล้วมีตัวกบตัวควกอันควกกบนะ
เนาะ
เอาไปมืออันมือนี้เบิ่งมันเป็นล่ะว่าสิกัน มันเป็น
กระจักมือนึงเนาะ
มันเป็นห้างเป็นไปเต้นมื้อล่ะ
แท้จริงกระจักมือนึงไงเนาะอู้ก็ไปสวรรค์ต้อยก็เมื่อบานแล้วก็กลับมานี่อีกเนาะ
อ้าวลูกเมื่อวันที่5เอาไปซ้อนมันต้องมัน
หาไปก็ 3มื้อวันที่8เข้าไป เนาะเดี๋ยวปอกนอกกันเนาะ
เดี๋ยวป้องนอกก่อนต้มนอกก่อนแล้วบาดนั้นสิมาแกงให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
แกงให้เบิ่งอีกแล้ว
แม่นแล้วแกงนอกอีกแล้วยานทุกคนคิดฮอด เป็นเมี่ยงวะ นี่นะหน่อที่หามาได้
หลายเติบเนาะ
หลายเติบ แกง
ต้มก่อนต้มก่อนต้มให้จืดก่อน
ต้มก่อนต้มให้มันจืดๆแล้วก็แกง
เดี๋ยวมันสิบ่หวานต้นจืดปลาย มันจังสิบ่มีคำอธิบาย เนาะครับเนาะ
หวานต้นจืดปลาย
บ่เป่าก็ได้โอ้มันไฟแห้งแล้ว
ไปรอถ้า หน่อจืดก่อนแล้วค่อยมาแกงทุกคน อู้หน่อเขาต้มแล้วล่ะไปเอาน้ำออกมาได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะบัดนี้เราก็สิมาเอาน้ำยานางใส่เนาะ นี่ โอ้คุ้นๆเลยตัวย่อยคันให้ ตัวย่อยนี่คั้นน้ำยานางในเรื่องให้ทุกคน นี่ เดี๋ยวคั้นน้ำไปเรื่อยๆก็เนาะคั้นไปเรื่อยๆแล้วก็จังค่อยซี่อัน คั้นไปเรื่อยๆว่าซั่นต้มน้ำให้ฟดไปเรื่อยๆให้มันฟดก้อนให้มันฟดแล้วจังค่อยเอาปลาแดกเอาอันเดอลงเนาะทุกคนอุ้ยว่าผิดว่าถูก
แต่เอาไปโน้ยไป
บัดนี้เราก็สิมาตำข้าวเบื่อใส่แกงเนาะ หมากเผ็ดนี่ใส่หมากเดียวพอเด้อ เพราะว่าหมากเผ็ดอันนี้น่ะเผ็ดแฮง มื้อนั้นเอาใส่อันเอาะ ใส่เอาะว่าใส่อันเดียววะ เกือบกินบ่ได้ ความว่าเผ็ด ใส่ซุผักว่ะ แม่ใส่ ข้อยบ่ได้ใส่ ข้อยใส่เอาะบ่
เจ้าใส่จักหน่วย
หน่วยเดียว ตำข้าวเบื่อเอาไว้ใส่อันแกงหน่อ
หิวข้าวแล้วเนาะ หิวบ่
หิว ใส่ปลาแดก 2 โมงแล้ว แซ่บ
แต่ละมื้อกินข้าวส่ำนี้ตลอดเนาะ
นี่ น้ำแกงหน่อเฮา วันนี้ก็สิเอาปลาแดกใส่เด้อ ปลาแดกก็หอมๆ ปลาแดกแม่เฮ็ดเอง รู้สึกว่าแกงหน่อเสือนี่ก็บ่แซ่บเท่าปลาแดกแม่ แกงหน่อนี่อยากให้แซ่บต้องมีปลาแดกแซ่บถึงจะแซ่บ เฮ็ดปุกๆ ปลาแดกหน่อยนึงเนาะ ค่อยสิแบบว่า
ได้ใส่แต่นี่เนาะ
ฮะ
ซื้ออยู่เขาบางมันนะ
บ่
กาน้ำเด้
ไปซื้อมาแต่ไต
นั่นเหรอ จะมาแต่หลวงพระบางบ่แม่นนะ
บ่ อันนี้ซื้อมาแต่ไตทุกคน ซื้อสามอัน 5,000 เขาดูว่า ถืกแท้ถืกว่า
โทนอน
ออย นี่ แล้วแล้วเนาะ แล้วก็สิเอาอันนี้ใส่ทุกคน เพราะมันนานสุกเด้ เอาเห็ดใส่ก่อนเนาะ เห็ดที่เราเก็บมา เอาใส่เห็ดใส่ก่อน
โยนแผลละกายเลยตุ้ย โยนแผลใส่หาวละกายเลย
นี่ เอาเห็ดใส่ก่อนเนาะ เห็ดขาว นี่
ได้แล้วบ่ อันโคกนี่ เอาใส่ซะ
ยังพออยากใส่ อยากใส่ตอนท้ายแท้จริงอะ
ใส่ซะ
แต่ก็ย่า
สูตรเจ้าก็คนแต่แรกพุ่นน่ะ ธรรมดา
บ่แล้ว เขาเปลี่ยนสูตรแล้ว
นี่เขาเปลี่ยนสูตรก่อนนี่
ฮะ เปลี่ยนเลยเนาะ ใส่ข้าวเบื่อแล้วทุกคนเลย อ่ะ ใส่สักพักนี่ก็ได้ ทีแรกไว้ใส่น้ำล้างย่าเลย
เออ บ่ได้อุคำนี่ไปเปลี่ยนสูตร
ฮะ
บ่ได้ไปเปลี่ยนสูตร
เปลี่ยนเลยเนาะ นี่ทุกคนเอามะเผ็ดลง มะเผ็ด เอาลูกโดดลง นี่ ใส่หมดเนี่ย ผักอันนี้ก็ได้ นี่ เฮ็ดน้ำน้อยๆบ่เฮ็ดน้ำหลาย จุ่มจืจุ่มจื
อันนี้จะใส่หรอวะนี่
ยังบ่ต้องค่อยใส่
ใส่ไหม
อัดฝาหม้อไว้แบบนี้
แล้วเราไปสีแก้ว
โอ้ ไปนัวมาต้วย
โอ้คักเนาะ มีเห็ดน้ำเราจะแซ่บเลยเนาะ
น่าแซ่บ น่าแซ่บบ่
กินข้าวลายละสวยนี่ยามันเนาะ โอ้ยหน่อยแท้
ฮะ โอ้หลายแล้วนี่
บ่พอนี่
ฮะ
บ่พอดินะ
เออค่อยเสิร์ฟไหม
เกลือได้เอาบ่
ฮะ
เกลือ
สีมันก่อนแม่ยานเค็ม ว่าน้ำปลาแดกนี้คือที่นุ่มอะค่ะ ใส่เกลือนึงตัว เผ็ดจาง เน่าลง
แต่แซ่บอีหลีไป ก็ยังยากแล้วเดี๋ยวนี้ อยู่เข้าเนี่ย
แม่นบ่
กูดมาหันโอ้ย
โอ้อิหยังวะ
ผักไม่มันดีดอีกเลย
เกิดอะไรขึ้นกับแกงหน่อน้องอู่ล้องซาน
โยมาชิมดู ชิมน้ำดู
น้ำมันจะขมได้หันผักเน่ายังโบผักเน่ายังบอนะ ให้ผักเน่าสุกก่อน
อืม
เป็นอะไร บ่พอเด้อ
มีพวกเกลือ
จางบ่ เอามาซะอีก จังไงเด้อมันเค็มเด้อบัดมันเย็นมา
เป็นไง ทำแล้ววันนี้เนาะ
ไปกินได้ตามเลย โอ้โห
จานมืดครับ
กินกับผักเลยตัว แกงใส่ผักแด้ แกงหน่อไม้สดๆหามา กูดงองอีไล่ไป
ไป
นี่
บ่วงเอาไปแล้วว่ะ
ยัง
อาจารย์ห้องบ่เอาเนาะ
เอาห้องละ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยแกงหน่อ คุณ
แม่น
นี่
ชิมปลากระป๋องก่อนเด้อ
กินน้ำก่อน กินน้ำเย็นๆก่อน
ตำบักหุ่งก็โดนมาบ่กินเกือบบ่ได้กินน่ะ
ตำหุ่งมะเพ็ดมากเดียว แกงนอกมะเพ็ดมากเดียว
ไม่เป็นไรไม่กัน
แล้ว
เผ็ดหน่อยเดียวเผ็ดเผ็ดเด้อ
เผ็ดเนาะ
เอาแกงนอกดู
บ้าถูกแกงนอ คักสะใจขนาด
หนัวปลาแดก มาเด้อกินข้าวนำกัน ยอมมากกันทิน
ไปเฮ็ดผักเน่าซะดอกยอดกระถินเนาะ
ยอกระถิน
ดีใจว่าแม่จันได้กินละ แม่จันว่าตั้งแต่อูคำออกเดินทางไปเที่ยวเนี่ยแม่จันบ่ค่อยได้กินแกงนอเลย
บ่ได้กินเลยแต่มึงเอาไปห้าคนน่ะ
ไปด้วยยังตำหุ่งแซ่บอยู่
คักเนาะ อันนี้ก็แซ่บคือกัน กระป๋อง
ใส่ตัวอีกอย่างนี้เนาะ ราคา
บ่ได้กินแกงนอด้นโดนละ
มาเด้อทุกคนเด้อใครอยากเด้อ แกงนอหามาใหม่ๆฮ้อน
ของหุ่งก็อืดอืด
ๆดีเอาตำหุ่งแล้วเอานอให้นำเนาะ
เป็นตำป่าแล้ว
ปลากับปลาแล้ว เป็นไง
แซ่บ
แซ่บทุกเมนูเนาะ
แม่ กินผัก
มาคักตอนในเฮ็ดนั่นไทยครับ
เนาะ
ฝนตกแล้วฟ้าแดดสิเฮ็ดออก
ถ้าเกิดเฮ็ดอันนี้ก็แซ่บเนาะ
เฮ็ดข้าว
เคยกินมาตัว
ก็อยู่ เบิ่งว่า
อืม
แซ่บสุด
มาหายหวัง ย่ามันลูกมาทั้งที่ดันยุ่นลูกเขาแหลมบ่ไปกันดอก
ไปใส่เก็ต
กับแม่
ไปลิ้นใส่
แต่ลิ้น หมอมันเมีย
อืม
แซ่บสุด
อืม ตำบักหุ่งน้อยพุ่นเนาะ
ลูกเบิ่งมาก
จำเป็นแล้วมันมีน้อย
จำน้ำเอาเด้อ กินแกงนอใส่ผักกูดงอง ถ้าจะเป็นอยู่ส่วนในแกงโตน
แกงตน
หมอคนก็เสิร์ฟเลยแกงเลย
นี่กระโตนอยู่ตัว
<laughs> มีต้มก็
แกงโตนคือเอาน้ำ
เอาน้ำนอเลย
อืม ต้มฟดๆแล้วก็ เอา นอนลงเลย แล้วก็บ่เสื้อข้าวเบื่อ เพื่อจะเกลือเป็นนัว
เมนูเฝ้ากินนี่อ่ะ
ไปให้ตั้งให้กินหน่อยเนาะ แล้วก็เสื้อไปได้พุกๆเนาะ
อยู่เฮือนนี่กินบ่ได้
บ่ได้อยู่เฮือนนะบ่แซ่บ แล้วก็เอาผักใส่เอาผักกูดนี่แหละยอดมักบวบ ให้กันได้อีกแม่ ยอดมากมันน่ะแม่เนาะ มีอะไรเก็บอยู่ให้เอามาเสิร์ฟมาละ
จะถูกกูดโอ้โหบอกหลายๆอ่อน
อืม
บอกเพชรนี่จังบอกเพชรนะ
เอาเพชรอันนั้นใส่หน่อยหนึงก่อน
ถ้าไม่เป็นเพชรว่ามันเพชร
เดี๋ยว หน่อยมามีอันนี้
เออ
ความแซ่บบ่คือว่า
ผู้คำ เดินทางไปโดนๆไปแล้วก็โอ้ยอยากกินแกงนอเด้
มันแซ่บเลย ไปซื้อ
ต้องกินอันนี้น้ำจึงบ่เจ็บกระเพาะ
แม่น ไปหน้านี่ไปไทยทะเลลิ้นบ่ได้ติตัว
ไปสิบลินทะเลครับ
ฝนตก
ทะเลเวียด
ฮะ
ทะเลเวียด เป็นลูกไปนะเนาะ
เนาะ
ไปเที่ยวทะเลอันดามันเลย เนาะ ฮอดอยู่บ่
ฮะ
ฮอดอยู่บ่
เจ้าสิฮอดบ่
บ่น้ำมันเท่าน่ะฮอดอยู่บ่
ฮอด เมื่อเราก็เติม เมื่อเราก็เติม เติมจริงถังนี้ไปจักกิโล
อืม หลายอยู่ ได้ ประมาณ500 600 โลเนาะ คิดว่าเด้
500 600 โลก็ซ้ำไปปักเสนะ เดี๋ยวใช้ปักเส ให้ห้องนี้มันฮ้อนด้วย
มันยังฮ้อน
ให้มันเย็นจักหน่อยแซ่บ
มันน้อย กินฮ้อนนี่เหรอแซ่บ
ใครเคยกินแกงหน่อเย็นกับซุปผักเย็นเด้อใส่ตู้เย็นมากินเนาะ
เออซุปใส่ตู้เย็นคอยก็มักอยู่เลย ใส่ตู้เย็นแล้วมากินแซ่บเลย ฮ้อนท้องวืดๆเลย เมนูเด็ดกับเผ็ดๆเบิด ข้าวเหนียวลายอะไรนี่ เกินกำหนดละ
ครับ เมื่อคืนนี้ฮ้อนได้ฮ้อนว่ะ แม่บ่ได้นอนเปิดพัดลมเมื่อคืนนี้
แม่ก็เปิด แต่ว่า
เปิดลมลมกับพอดีอยู่
บ่เปิดก็ได้ เอาไป
ฮ้อนเกือบตายยุงก็กัด
คืนนี้ ฮ้อน เปิดพัดลมกับบ่อยู่ยุงกัดอยู่ผมปกหัวกับฮ้อนเลยบัดนี้ เอาแฟตมาไต้ยุงยังอยู่ในผ้าห่มอยู่ป้าคือมาโพดมาเหลือแท้ บ่แม่นแต่ตัวเดียวได้3-4ตัว โอ้บ่ไหวละไปซอกหามุ้ง กลางนอนป้าโถสบายให้สบายจนโซซิได้นอน1 โมงคืนนี้ บ่กลางมุ้งมันบ่ได้นอน
พลิกไปพลิกมาเนาะ
แต่ละเทื่อนี่ นอนก็บ่ได้ว่าสิมียุงหลายวันนี้เมื่อคืนคือว่าหลายเลยวะ
มันสิฝนสิตกเลย
นำครับ
ฝนสิตกแล้วยุงมา
แซ่บเลยทุกคนเด้อ สะใจขนาด ขึ้นภูไม่เมื่อยแกงนอกินแซ่บๆ
แซ่บคัก
ไปเวลาเห็นผักว่ามันขี้คร้านแล้วบ่ ไปเวลาเห็นผักเห็นหน่อขี้คร้านแล้ว
อ๋อ
ตั้งใจเก็บก็แซ่บอยู่เนาะมึงดู กินคำหนึ่งว่าซั่นบิดจากที่ต้นนี่
<laughs>
นี่คำนี้นะ บิดจากต้นนี่
สาว
อันตอนนั้น เก็บหันเก็บเทื่อละอันเด้อ
แซ่บบ่
ครับ เอาหวานๆให้กูดกันเนาะ
เวลาเอาแกงนอกแล้วเอาผักเจยนะรสชาติมันสิจืด คืออันนี้แกงนอกตัวเนี้ยจะจืดนี่เนาะ คาราโบไส้มันสิเข้มข้น ครับค่ะ
ผักอันนั้น
แซ่บบ่ตัวย้อย
แซ่บแท้ แต่ว่ามันเผ็ดแล้วมันซดฮ้อนยาก
เนาะ
บ่แม่นบ่แซ่บแต่แกงหน่อมันเผ็ดแล้วมันซดยาก
แม่จันก็แซ่บแม่จันก็ได้กินข้าวได้หลาย อยู่ผู้เดียวกินข้าวบ่แซ่บแม่ว่า พ่อก็ยังบ่ทันมาเทื่อเด้อทุกคน อีก2-3มื้อพู้นแหละเดี๋ยวค่อยสิมาเบิ่งกันเนาะ ทุกคนเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปเด้อ อีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮือพวกเราก็สิเดินทางกลับเวียงแล้วเกียมโตเอารถข้ามไปไทย ครั้งนี้ก็คือเราข้ามไปแบบที่ไปไกลเลยทุกคนเอารถไปสองคนครั้งแรก แล้วก็ วันอังคารพาสปอร์ตรถออกแม่นบ่
มันแล้ว
วันอังคารพาสปอร์ตรถออกแล้วก็ ตัวย่อยกะสิพาไปเที่ยวไทยเนาะ ไปใส่แดกกระทะที่ตามกับทุกคนเนาะเอารถข้ามไทยครั้งแรกไปเที่ยวไทยแบบ ไปยาวๆเลยเนาะบ่ฮู้มื้อใดก็มื้อใดแบบเมื่อยแล้วก็สิกลับเนาะ
อยู่ไหนเงินไว้หลังกลับ
หมดแต่ตอนอยู่พี่แล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว
ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าเพจมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูกับตัวเองคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย